สวัสดีครับ ฉลองแชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ของพวกเขา มันถือได้ว่าเป็นแชมป์สมัยที่ 7 ของแมนซิตี้แล้ว และมันทำให้ขยับเข้าใกล้กับการลุ้นคว้า 3 แชมป์ในฤดูกาลเดียวไปอีกหนึ่งก้าวแต่ทว่าถึงแม้แมนซิตี้ในชุดนี้จะเป็นทีมที่โคตรโหดขนาดไหน แต่ในฤดูกาลนี้มันก็มีอยู่ 5 ทีมที่สามารถเอาชนะทีมที่ไร้เทียมทานอย่างพวกเขาได้ ซึ่งในวันนี้เลยจะพาทุกคนไปพบกับ 5 ทีมที่สามารถเอาชนะแมนซิตี้ยุคไร้เทียมทานได้ในฤดูกาลนี้ ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพักยก 54 มีครบทุกค่ายเกม แหล่งรวมความสนุกมีครบทุกการเดิมพัน ที่ตอนนี้มีโปรโมชั่นเอาใจสายกีฬาโบนัส 5%ทุกยอดฝาก สนใจแอดมาเลยที่แอดพักยก 54 โดยเรามาเริ่มกันที่ทีมที่สามารถเอาชนะแมนซิตี้ได้ในฤดูกาลนี้ทีมแรกได้แก่ลิเวอร์พูลที่สามารถเอาชนะแมนซิตี้ไปได้ถึง 2 นัด ทั้งในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์และศึกพรีเมียร์ลีก โดยเกมเปิดสนามของฤดูกาล 2022-2023 ในศึกฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์มันเป็นการพบกันของลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งเกมในนัดนั้นผลมันจบลงด้วยการที่ลิเวอร์พูลเอาชนะแมนซิตี้ไปได้ 3-1 จากการยิงประตูของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จุดโทษของโมฮัมเหม็ดซาลาห์และประตูปิดกรอบของดาร์วินนูนเยสต่อมาหลังจากนั้น 3 เดือนลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ต้องกลับมาดวลกันอีกครั้งในศึกพรีเมียร์ลีกและมันก็ยังคงเป็นทัพหงส์แดงที่สามารถย้ำแค้นได้สำเร็จ และสามารถเฉือนเอาชนะแมนซิตี้ไปได้ด้วยสกอร์1-0 จากประตูของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ทีมที่สามารถเอาชนะแมนซิตี้ได้ในฤดูกาลนี้ทีมที่ 2 ได้แก่เบรนท์ฟอร์ด โดยในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 16 ของฤดูกาลแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ด ซึ่งในเกมนั้นมันเป็นเบรนท์ฟอร์ดที่ขึ้นนำไปก่อน1-0 จากการโหม่งของไอแวนโทนี่ แต่ทว่าก่อนจะหมดเวลาฟิลโฟเดนนั้นวิ่งมาวอลเล่สุดสวยช่วยให้แมนซิตี้ตามตีเสมอเป็น1-1 ได้สำเร็จ ซึ่งเกมในวันนั้นมันทำท่าว่าจะจบด้วยการเสมอกันไป1-1ซะแล้ว แต่ทว่าเกมสวนกลับของเบรนท์ฟอร์ดมันมาทำงานในนาทีที่ 90+8 ซึ่งมันก็เป็นไอแวนโทนี่คนเดิมที่ใช้จ่อๆเข้าประตูไป และส่งให้เบรนท์ฟอร์ดบุกมาเฉือนเอาชนะแมนซิตี้ไปได้แบบสุดมันด้วยสกอร์2-1 และเกมนั้นมันยังส่งผลให้เบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมเดียวในฤดูกาลนี้ที่สามารถบุกมาเอาชนะแมนซิตี้ได้ถึงถิ่นเอติฮัดสเตเดียม ทีมที่เอาชนะแมนซิตี้ได้ในฤดูกาลนี้ทีมที่ 3 ได้แก่เซาท์แฮมป์ตัน โดยในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพในรอบ 8 ทีมสุดท้ายแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นต้องบุกไปเยือนถิ่นเซนต์แมรี่ของเซาท์แฮมป์ตัน ซึ่งเกมในนัดนั้นเป๊ป กวาร์ดิโอลาตัดสินใจส่งทีมชุดผสมลงสนาม ก่อนที่จะโดนเซาท์แฮมป์ตันออกนำไปก่อนถึง2-0 ด้วยเวลาเพียงแค่ 28 นาที ซึ่งประตูแรกมันมาจากการยิงของดาวรุ่งวัย 20 ปีอย่างเซคูมาล่าที่วิ่งเข้ามายิงบอลเสียบเสาแรกเข้าประตูไป และหลังจากนั้น 5 นาทีมุสซาเชเนโปมายิงไกลสุดสวย บอลพุ่งย้อยหนีมือผู้รักษาประตูเสียบสามเหลี่ยมเข้าไป และส่งให้เซาท์แฮมป์ตันออกนำ2-0 ก่อนที่จะสามารถปิดเกมเขี่ยแมนซิตี้ตกรอบไปได้สำเร็จ ซึ่งเกมในนัดนั้นมันยังเป็นเพียงไม่กี่เกมที่แมนซิตี้ภายใต้การคุมทัพของเป๊ป กวาร์ดิโอลายิงไม่เข้ากรอบเลยแม้แต่ครั้งเดียว ทีมที่สามารถเอาชนะแมนซิตี้ได้ในฤดูกาลนี้ทีมที่ 4 ได้แก่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยหลังจากที่เพิ่งพ่ายแพ้เซาท์แฮมป์ตันมาได้เพียงแค่ 3 วันแมนซิตี้นั้นต้องบุกไปเยือนคู่แข่งตลอดกาลอย่างแมนยูในศึกพรีเมียร์ลีกต่อ ซึ่งในเกมนั้นมันเป็นเกมที่สนุกสูสีและเป็นฝ่ายผู้มาเยือนอย่างแมนซิตี้ที่ออกนำไปก่อน1-0 จากการโหม่งของแจ็คกิลลิชในนาทีที่ 60 แต่ทว่าในช่วงท้ายเกมแมนยูนั้นไม่ยิง 2 ประตูรวดจากการหลุดเข้าไปยิงของบรูโน่ เฟร์นันเดสในนาทีที่ 78 และการชาร์จบอลเปลี่ยนทางจ่อๆของมาคัส แรชฟอร์ดในนาทีที่ 82 พร้อมกับพลิกแซงและเฉือนเอาชนะแมนซิตี้ไปได้แบบสุดมันด้วยสกอร์2-1 แถมมันยังเป็นการเอาชนะแมนซิตี้ได้ในรอบเกือบ 2 ปีของแมนยูอีกด้วย และแล้วก็มาถึงทีมที่สามารถเอาชนะแมนซิตี้ได้ในฤดูกาลนี้ทีมที่ 5 ได้แก่ท็อตแนมฮอตสเปอร์โดยในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 22 ของฤดูกาลแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นมีโปรแกรมต้องบุกไปเยือนสเปอร์ซึ่งในเกมนัดนั้นสเปอร์มาออกนำไวตั้งแต่นาทีที่ 15 จากการยิงสวนตัวผู้รักษาประตูเข้าไปของแฮร์รี่เคนโดยหลังจากนั้นแมนซิตี้นั้นเปิดเกมบุกโหมใส่สเปอร์อย่างหนักหน่วงแต่ทว่าพวกเขาก็ไม่สามารถเจาะเกมรับที่แข็งแกร่งของทัพไก่เดือยทองได้และนั่นมันทำให้แมนซิตี้ต้องบุกมาพ่ายแพ้ต่อสเปอร์ไป1-0และถือว่าเป็นการพ่ายแพ้ครั้งสุดท้ายของพวกเขาในฤดูกาลนี้ซึ่งมันต้องย้อนกลับไปเมื่อเกือบ4 เดือนที่แล้วเลยทีเดียวเพราะหลังจากพ่ายแพ้สเปอร์แมนซิตี้นั้นก็เครื่องติดและเก็บชนะได้ถึง 20 นัดจากการลงสนาม 24 แมตช์